คุณเป็นนักธุรกิจมันก็เป็นไงได้พักได้พวกเป็นคนมีเงินมีฐานะทางสังคมเนี่ยคนที่มาเนี่ยคนมีเงินทั้งนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆก็100 ล้านมีผมเนี่ยมี100 บาท นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะครับในช่วงสงกรานต์เนี่ยผมอยากจะให้กำลังใจทุกคนนะ เราควรจะหาเพื่อนที่แบบ มีความคิดอะไรที่สร้างสรรค์มองโลกในแง่ดีไอ้พวกอิจฉาริษยาพวกมีปมด้อยพวกนี้ห่างๆไป เชื่ออาจารย์เดย์นะครับในวันสงกรานต์เนี่ยผมอยากจะอวยพรให้ท่านมีเพื่อนดีๆมีผัวที่ดีมีเมียที่ดี ค่อยๆพูดค่อยจากันในยุคนี้นะครับเราดูข่าวเนี่ยมีแต่เรื่องผัวเมียครับ นะครับดารานักร้องคนดังนอกใจเมียนั่งรถไปกับ หญิงชู้ นะครับแล้วดาราก็บอกเขาบอกกับเมียน้อยว่าให้บอกกับเมียหลวง นะครับว่า ก็มันคือผัวเขาอะไรต่างเนี่ยไอ้เรื่องพวกนี้มันไม่ค่อยสร้างสรรค์หรอกเราก็ดูแล้วเพลินๆไป ไอ้ความขัดแย้งในครอบครัวเราก็ผ่านๆไป ครอบครัวจะมีความสุขนะผัวเมียนะ ผมก็เคยผ่านครอบครัวมีลูกมีเมียอะไรมาแต่ยังไม่เคยมีผัว นะครับบางคนก็มีเมียด้วยแล้วมีผัวด้วยอันนี้ก็เป็นบุคลิกพิเศษเขาเรียก LGBTQ ผมยังไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นนะมีเมียเสร็จแล้วมีผัวด้วยอันนั้นยังไม่ได้ถึงขนาดนั้น บางคนก็มี เมียด้วยมีผัวด้วย <laughs> นะครับ <coughs> ความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันพี่น้องครับ นะเพราะฉะนั้นเรามีครอบครัวมีผัวมีเมียในฐานะที่เป็นคนแก่นะฮะอายุ62 63เนี่ย นะครับความรักความเข้าใจนะครับก็ความเข้าใจสำคัญที่สุดมีผัวมีเมียนะผมเคยบอกนะผัวแรงเมียต้องเบา นะเมียปากมากผัวต้องหุบปาก บางคนได้เมียปากมากพูดไม่หยุดเลยเนี่ยนะแล้วผัวก็พูดมากก็แย่งกันพูดก็ตบตีกันนะครับไม่ได้ทะเลาะกันเรื่องอะไรเรื่องเถียงแย่งกันพูดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผัวพูดมากเมียก็ต้องหุบปาก เมียใจร้อนผัวก็ต้องใจเย็นผมเคยยกตัวอย่างคดีลุงวิศวะ จำได้ไหม ขับรถไปแล้วไปทะเลาะกับเด็กม.4 ที่ชลบุรีจำได้ไหมแล้วด่าไปด่ากันมาเด็กม.4 เดินมาเคาะกระจกแล้วถามลุงวิศวะว่ามึงเก๋าเหรอ แล้วก็ชกหน้าไป นะผัวก็ใจร้อนเมียก็ส่งปืนให้ผัวด้วยนะครับเอาปืนไปยิงเขาสุดท้ายก็ติดคุกติดตารางศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์มาสู้คดีหลุดในชั้นฎีกาป้องกันเกินสมควรแก่เหตุเสียเงินเสียค่าใช้จ่ายสุขภาพจิตไป5 ปี 6 ปีกว่าคดีจะจบ สุดท้าย พูดหยาบๆเลยแม่งไม่ได้อะไรเลยชีวิต ถ้าใจเย็นสักหน่อยมีสตินะผัวใจร้อนเมียก็ห้ามอันนี้บอกผัวโมโหไอ้นี่มาด่ามึงเก๋าเหรอ ผัวเป็นวิศวะอายุก็มากแล้ว50-60 แล้ว นะครับเมียก็เป็นไงเอ้า มันท้าทายมึงเหรอมึงเอาปืนไปเลยไหนนะเมียก็เราเมียเอาส่งปืนให้ผัวทั้งๆที่ควรจะห้ามใจเย็นๆคุณพ่อเรามากับลูกนะ พ่อแม่เราก็มาด้วย นะเราใจเย็นๆดีกว่ามีสติ เอาถ่ายคลิปถ่ายอะไรเสร็จแล้วก็ไปแจ้งตำรวจ เราอย่าไปทำตัวเป็นศาลเตี้ยตัดสินเอง สุดท้ายครับ เด็กม.4 ถูกยิงเสียชีวิต ส่วนลุงวิศวะตกเป็นจำเลยคุ้มไหม นะครับไอ้พวกในโซเชียลนะนักกฎหมายคนดังๆเชียร์เลยเชียร์เลยเชียร์นะครับนี่คือสังคมในโซเชียลเราในช่วงสงกรานต์เนี่ยก็อยากพี่น้องประชาชนว่า สติ สำคัญถ้าเรามีสติแล้วเราก็จะมีสตังค์แล้วก็มีอนาคต ถ้าเราขาดสติแล้วไปทุกอย่าง นะครับเนี่ยดูในยกตัวอย่างเนี่ยหัวใจร้อนเมียส่งปืนไปไงพอกันเลยนะเพราะฉะนั้นหัวใจร้อนเมียต้องใจเย็น เหมือนหลักของคนจีนหยินหยาง ร้อนกับเย็นคู่กัน ไม่ใช่กับทั้งสองคนใจร้อนหมด นะครับมันไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็ฝากไว้ ต้องห้ามต้องปรามต้องดึงกันบ้างเราเป็นผัวเป็นเมียกันไม่ใช่ว่านะครับเห็นด้วยนะครับเนี่ยในวันสงกรานต์เนี่ย อาจารย์เดชนะอยากจะพูดอะไรสบายๆนะ แต่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยก็เป็นการถ่ายทอดจากประสบการณ์ของชีวิตผมเป็นคนแก่อายุเกิน60แล้วและอันที่สองก็ประกอบอาชีพทนายความมา39 ปีเห็นคดีความมาในศาลเนี่ยเกิดจากอารมณ์ เกิดจากความขาดสติทั้งนั้นครับพี่น้องครับ พอเราขาดสติแล้วเนี่ยมันก็แบบอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้ <coughs> อย่างเมื่อวานนี้ <coughs> มีนักธุรกิจมาปรึกษาโอ้มีคดีความเต็มเลยฮะ นะเป็นนักธุรกิจแล้วมีคดีความฟ้องร้องเต็มไปหมดเลยศัตรูเต็มบ้านเต็มเมือง นะวันๆไม่มีอะไรครับเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งเมื่อวานโทรปรึกษา <coughs> บอกอาจารย์ผมมีคดีความเยอะเลยทะเลาะกับคนในสังคมเยอะแยะมากมาย นะครับเพราะว่าผมเป็นคนไม่ยอมคน นะครับนะเขาบอกว่าชีวิตเขาเนี่ยแม่งมีแต่คดีความ ทะเลาะกับผู้คนมากมายวันๆมีแต่คดีความ ไปที่ไหนที่ไหนพูดแต่เรื่องคดีความเขาเป็นนักธุรกิจนะ ชีวิตเขาโศกเศร้ามากเมียก็บอกว่า ทำไมคุณมีแต่คดีความศัตรูเยอะฟ้องกันไปฟ้องกันมาเต็มไปหมดเลยเป็นคนที่ไม่มีความสุขเลยมีคดีความไม่มีความสุขหรอกถึงแม้จะชนะ <coughs> พอชนะคดีก็มาเป็นไงก็ฉลองแต่ใจลึกๆนะมันมีคดีความไม่มีความสุขหรอกถ้าเรามีแต่คดีความนะภาษาจีนเขาบอกเจียป้าบ่อสื่อ นะครับหาเรื่องหาราวหรือบางทีก็บอกว่ากินขี้หมาดีกว่าเพราะฉะนั้นเราไม่มีคดีความดีที่สุดผมเป็นทนายผมยังไม่อยากจะมีคดีความเสียเวลา <coughs> ยกเว้นมันจำเป็น นะครับนะอย่างวันๆเนี่ยผมอยู่กับโซเชียลมีคนมาด่าทอมากมายเป็นแสนเป็นล้านเยอะแยะเอาทัวร์มาลงนะไม่เคยฟ้องใครแม้แต่คนเดียว นะ ลูกน้องยังบอกเลยอาจารย์ทำไมไม่ฟ้องไอ้คนที่มาด่าเรา ผมถามว่าผมยังหาเหตุผลไม่ได้เลยทำไมต้องฟ้องมัน นะผมบอกลูกน้องผมหาเหตุผลไม่ได้เลยทำไมต้องฟ้อง <coughs> ไอ้พวกโซเชียลพวกอะไรพวกนี้ไปฟ้องมันทำไมยังหาเหตุผลไม่ได้เลย นะคือฟ้องไปแล้วจะได้อะไร เราไปฟ้องกับคนซึ่งมานั่งด่าเราโดยไม่รู้จักเราเนี่ย เรายังไม่รู้ว่ามันเป็นใครเลยบางคนก็เป็นแอคหลุมบางคนก็เป็นอวตารเป็นใครก็ไม่รู้ เราจะไปฟ้องอะไรใครกับคนพวกนี้มันไม่ได้ประโยชน์เลย นะเขาก็ไม่รู้จักเราแล้วก็อย่างเราก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูด พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนไว้เนี่ยถ้ามีคนมาด่าเราเนี่ยถ้าเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่เขาพูดเนี่ย บาปกรรมมันก็อยู่กับคนพูดเองที่มาใส่ร้ายป้ายสีเรา เขาบอกว่าเราเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอะไรต่างโอ้โหผมนี่โดนกล่าวหาสารพัดนะ กล่าวหาว่าผมเป็นนั่นเป็นนี่อะไรต่างพระพุทธเจ้าสอนว่าอะไรว่า ใครมาด่าเราแล้วเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นเราก็เฉยๆมันไม่ใช่เราจบ ผมบอกลูกน้องผมนะแต่มีคนดังๆบางคนเนี่ยโอ้โหเป็นผู้ประกาศข่าวนะผมรู้จักด้วยคนดังมากเลยแต่ไม่เอ่ยชื่อเขาแล้วกัน เขาจัดรายการข่าวเนี่ยแล้วมีคนไปด่าเขานะเขาฟ้อง200กว่าคดี100กว่าคดีและที่หนักกว่านั้นก็คือทนายของเขาก็คือเพื่อนสนิทผมรุ่นพี่ผม ผมยังเจอหวัดดีครับพี่ ผมยังถามแล้วเฮ้ย ไอ้คนนี้เขาเป็นพิธีกรดังเนี่ยทำไมเขาฟ้องคนติดตามรายการที่ไปด่าเขาเยอะอ๋อเขาเป็นคนที่ไม่ยอมคน100กว่าคดีที่ศาลอาญารัชดา100กว่าคดี แล้วก็ถามว่าเอาเดชาไม่ฟ้องเหรอเห็นมีทัวร์ลงคนด่าเดชาเยอะนะผมบอกว่า ช่างแม่มัน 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 นะครับขอยืมเพลงที่คุณทักษิณชินวัตรเขาร้องที่นู่นน่ะที่ประเทศกัมพูชา ตอนสมัยโดนเนรเทศออกไม่ใช่โดนเนรเทศสมัยเสื้อแดงเรืองอำนาจปี53เนี่ย สมัยเนี้ยทักษิณก็ช่างแม่มันนะครับทักษิณไม่ได้โดนไล่ออกจากประเทศนะทักษิณนี่ <laughs> หนีก็ดีนะอันนี้ก็ต้องฝากคุณทักษิณเวลาจะพูดก็ต้องพูดความจริงนะครับผมไม่ได้เกลียดคุณทักษิณสมัยก่อนเคยเลือกคุณทักษิณนะ เลือกคุณทักษิณเป็นนายกเลือกพรรคเพื่อไทยเลือกพรรคไทยรักไทยมาก่อนแต่ตอนหลังผมไม่เลือก เป็นนะครับผมไม่ได้มองว่าเขาเลวหรือดีอะไรแต่ว่าผมไม่เลือกพอตอนหลังเขาถูกดำเนินคดีแล้วเขาหนีคดีไป ผมมองว่าคุณทักษิณไม่ใช่สุภาพบุรุษ นะครับเวลามีคดีก็ปากดีอ่ะเวลาพูดก็ปากดีแต่ว่าศาลจำคุกดันหนีคดีอันนี้ผมไม่ชอบและมีคดีเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตความผิดต่อตำแหน่ง 3-4 คดีและที่สำคัญพอหนีไป17คดีกลับมาแล้วไม่ยอมติดคุกอันนี้ผมก็ไม่ค่อยชอบ นะครับนะส่วนตัวผมนะแต่ผมไม่ได้ห้ามอะไรใครไม่ได้เกลียดอะไรเขา แต่ถ้าอะไรเขาช่วยประเทศชาติได้ก็ว่าไป เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็เล่าในวันสงกรานต์สบายๆพี่น้องก็น่าจะได้ประโยชน์ไหม นะครับ นะครับบางคนบอกคุณทักษิณโดนยัดคดีหรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่ท่านนะฮะ นะครับแต่เขาก็ผ่านขั้นตอนก็แล้วแต่ นะครับใครมาชมรายการผมเนี่ยมันก็มีสาระอยู่สองด้าน ด้านการเมืองด้านกฎหมายเศรษฐกิจสังคมความเห็นต่างก็ไม่เป็นไรผมไม่ได้ไปห้ามอะไรใครนะ <coughs> ผมก็มีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์คุณทักษิณเพราะว่าเป็นบุคคลสาธารณะกันนะ เล่นโซเชียลใจต้องกว้างพอไม่ใช่จะฟ้องอย่างเดียวถูกต้องไม่รู้จะไปฟ้องทำไม อย่างที่ผมบอกเนี่ยคนด่าผมเยอะแยะ นะครับเดี๋ยวสักครู่นะ Morning Call นะครับ ฮัลโหล นะครับเขาก็จะมี Morning Call Morning Wake Up ปลุกตอนเช้านะครับแต่ผมตื่นก่อน เพราะไม่รู้จะไปฟ้องเพื่ออะไรและไอ้คนที่มาด่าเราเนี่ยชื่อก็ไม่มีตัวตนก็ไม่มีไปด่ามันไปแจ้งความเสียเวลา ไม่ได้ประโยชน์แล้วมันจะมีเงินจ่ายแล้วนะครับแล้วเราต้องการเงินหรือเปล่าไม่มีอะไรต้องใจกว้างเฉยๆให้ความรู้ ผมชอบจุกรูคุณม้าจุกรูคุณม้า นะครับโอ้ยเอาเอกภพสายไหมมาเนี่ยไม่ได้ดูเนี่ยผมไม่ค่อยดูเนี่ยเพื่อนฝูงบอกเอาสวัสดีคุณเอกภพครับสายไหมนี่ก็เป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงกันนะ คุณเอกภพก็บางช่วงบางเวลาก็โดนทัวร์ลงเหมือนผมผมก็ให้กำลังใจกันนะ แกพาคนไปเรื่องคดีดิไอคอน ทำไปทำมาตำรวจดันไปแจ้งความแกบอกว่าเหมือนกับไปร่วมกันแจ้งความเท็จพรบคอมอะไรผมก็ไม่เห็นด้วยนะ ผมก็มองว่าบางสิ่งบางอย่างตำรวจก็ต้อง พิจารณาให้ดีว่าเจตนาคุณเอกสายไหมเนี่ยเขาต้องการอะไรนะครับต้องการพาพยานไปส่วนพยานแม่งจะพูดจริงพูดเท็จอะไรแม่งจะเกี่ยวอะไรกับเอกสายไหมวะอันนี้มองกลางๆ นะครับก็ถือว่า นะครับ เอกสายไหมถามว่าผมเที่ยวไหน อเมริกาครับ มาประเทศทำนะฮะแต่ว่าตอนเดินทางข้ามมาจากทางโตลอนโต ทางเมืองบัฟฟาโลนะบัฟฟาโลนี่ชื่อเมืองนะ ของอเมริกาบ้านเมืองแม่งร้างเลย เอาเล็ตอะไรแถวๆบัฟฟาโลเมื่อวานเนี่ยเข้าไปดูไม่มีคนเดินเลยเศรษฐกิจแม่งแย่ นะครับนี่อันนี้ชายแดนนะ แต่ก็อยู่ในรัฐนิวยอร์กเดี๋ยวรัฐนิวยอร์กนี่มันใหญ่เดี๋ยวก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะไปวอชิงตันดีซีเมื่อวานนี้ก็ไปดูน้ำตกน้ำตกก็ดีนะมันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ นะครับ แนวคิดพี่เดดีครับผมชอบขอบคุณมากครับ นาฬิกาดังหรือไม่ดังผมไม่เคยสนใจครับใส่ให้รู้เวลาก็พอแน่ คุณตุ้ยนะลีลาเหลือกินนะ ครับชีวิตมันต้องมีความสุขนะ อย่างช่วงสงกรานต์เนี่ยเราก็ทำให้เห็นว่าเรามีความสุขไม่ใช่วันโพสต์แต่เรื่องคดีความวันนี้ผมไปฟ้องกลับใครคนนั้นคนนี้ไอ้แบบนี้เขาเรียกว่าชีวิตแม่งหมกมุ่น นะครับนะช่วงสงกรานต์ก็พูดแต่เรื่องดีๆนะครับ นะครับอยู่ไหนครับอาจารย์เดชาตอนนี้นะครับ ผมอยู่อเมริกาครับ ทำขึ้นภาษีใช่ทางแก้เศรษฐกิจไหมครับมันเป็นกลยุทธ์ของเขา เขาถือว่าเขามีอำนาจ นะครับเขามีตลาดในประเทศเขามีเงินมีอำนาจในการกำหนด เพราะว่ามันเป็นตลาดเนี่ย คนอเมริกา300กว่าล้าน นะครับเป็นคนที่มีเงินมีทองนะฮะแล้วก็ตลาดอเมริกาใหญ่เขาก็มั่นใจว่าใครๆก็อยากจะขายของในประเทศเขา เรื่องราวแม่งก็มีอยู่แค่นี้แล้วก็เสร็จแล้วก็ความสามารถในการขายสินค้า อเมริกาแม่งสู้จีนไม่ได้ เรื่องราวมันเป็นแค่นั้นน่ะมันก็เลยต้องสร้างกติกาขึ้นมานะครับนะเขาเรียกว่าการกีดกันทางการค้าไม่มีอะไรนะครับ พูดภาษาง่ายๆเนี่ยผมคุยกับนักธุรกิจเนี่ยที่มาเนี่ยแม่งเศรษฐีทั้งนั้นเขาบอกไม่มีหาอะไรเลยอเมริกามันก็คือประเทศที่ผลิตสินค้าขาย จีนก็เหมือนกันแต่เพียงแต่ว่าค้าขายแม่งสู้เขาไม่ได้ก็เลยต้องกำหนดกติกาขึ้นมาว่าเดี๋ยวกูจะขึ้นภาษีมึง นะสินค้ามึงเนี่ยขายในราคาถูก นะกูก็สู้มึงไม่ได้เพราะฉะนั้นกูจะขึ้นภาษีมึง 145% สินค้ามึงต้องแพงขึ้นไปอีก 145% คนในประเทศกูก็จะไม่ซื้อสินค้ามึงเรื่องราวแม่งก็มีอยู่แค่นี้ไม่มีหาอะไรซับซ้อนเลยเพราะว่ากูอะทำมาหากินสู้มึงไม่ได้ กูก็ถือว่าประเทศกูใหญ่มึงจะต้องเอาของมาขายในประเทศกูกูก็ขึ้นกำแพงภาษี สินค้ามึงแพงขึ้นไป 145% ใครจะซื้อสินค้ามึงก็แค่นี้ ถ้ามึงอยากจะขายของในราคาถูก เหมือนเดิมมึงต้องเอาเงินของมึงอะนะ หมื่นล้านแสนล้านเนี่ยเอามาลงทุนในประเทศกูประเทศกูจะได้มีงานทำคนในประเทศกูจะได้รวย นะเศรษฐกิจกูดีก็แค่นั้นแหละ ไม่ได้มีสลับซับซ้อนเลยเป็นเรื่องของการคิดที่ว่านึกถึงประเทศตัวเองก่อน เขาถึงใช้คำว่าอเมริกาอะไร first อเมริกา come first เลยนะผลประโยชน์ของกูต้องมาก่อนนะพูดภาษา บ้านเรานะ คือผลประโยชน์ของกูต้องมาก่อน แต่จีนก็บอกว่าอะไรเฮ้ยมึงทำแบบนี้ไม่เป็นธรรมกับกูกูก็ไม่ยอมมึงขึ้นภาษีกูกูก็ขึ้นภาษีมึงมึงไม่ค้าขายกับกูกูก็ไม่ค้าขายกับมึงแต่คนที่จะพูดแบบนี้ได้เนี่ย ประเทศของมึงเนี่ยนะครับ นะหรือประเทศที่พูดแบบนี้ได้เนี่ยมึงต้องมีครบ มีทั้งอาหารการกินเกษตรคนงานเทคโนโลยี นะครับ AI ต่างๆคือในประเทศมึงต้องอยู่ได้โดยไม่ต้องพึ่งพาตัวเองถ้าเป็นแบบสิงคโปร์เงี้ยอาหารก็ไม่มีน้ำก็ไม่มีอันนี้ชิบหายเลยสิงคโปร์เพราะสิงคโปร์แม่งไม่มีอะไรนะครับ นะปลูกข้าวปลูกท้องนาอาหารการกินเลี้ยงสัตว์ไม่มีถ้าเกิดต้องพึ่งตัวเองแล้วจะเอาที่ไหนกินนะเอาข้าวที่ไหนเอาน้ำที่ไหนใช้น้ำจืดก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี เพราะฉะนั้นประเทศที่จะทำแบบนี้ได้และพูดได้อย่างเต็มปากก็คือประเทศจีนกับประเทศสหรัฐอเมริกาหรือที่เขาเรียกว่า US เรื่องราวแม่งมีอยู่แค่นี้เวลาเราติดตามข่าวต่างประเทศมีเรื่องแค่นี้ เหมือนผมเนี่ยผมก็เป็นนักกฎหมายทนายความพอดังมากอะ คนในวงการเดียวกันบอกโอ้โหเดชาแม่งหิวแสงทำผิดมัญญาทนายความเดี๋ยวต้องไปร้องเรียนจะได้ถอนใบอนุญาตมันไปเพราะอะไร พอมันแสงจ้าคนไปจ้างมันเยอะ นะทำให้คนในวงการวิชาชีพเริ่มเกลียดชังในความดังของมัน ก็จะถอนใบอนุญาตกูมั่งอะไรต่างๆอันนี้ก็ธรรมดา นะครับอันนี้ผมเล่าให้ฟังว่าคนเราเนี่ยพอมันดีเด่นดังมากอย่างจีนเนี่ย ของก็ราคาถูกนะแล้วก็คนก็ชอบนะครับพอใช้งานได้อาจจะไม่ต้องดีมากแบบจีนแม่งก็รวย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 รถจีนแม่งก็แซงหน้า อะไร BYD อะไรนะครับแซงหน้า รถไฟฟ้าจีนแม่งก็แซงเทสลาแซงไอ้พรรคพวก พ่อใหญ่ทำไปแล้วอีลอนมัสก์อะไรต่างๆตอนนี้แม่งก็แย่เสือกไปบ้าการเมืองพอไปบ้าการเมืองก็หุ้นเฮินตกชิบหายวายวอด ทำธุรกิจอย่าไปยุ่งกับการเมือง ถ้าทำธุรกิจนะแต่ถ้าเป็นอินฟลูเอนเซอร์อย่างพี่เดย์เงี้ยยุ่งการเมืองไม่เป็นไรวิพากษ์วิจารณ์แม่งเข้าไปไม่เป็นไรเพราะอะไรเพราะมันไม่ได้มีธุรกิจสินค้าอะไรของผม ผมเป็นอาชีพเป็นนักกฎหมายเป็น consult เป็นอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องสนใจนะฮะแต่ถ้าทำการค้าแล้วเป็นแบบอีลอนมัสก์ไปยุ่งกับการเมืองชิบหายเลย อาจจะดังอาจจะมีอำนาจแต่สุดท้ายชิบหายไปทำอะไรเข้าไปคนอเมริกันเกลียดคนทั่วโลกไม่ชอบหุ้นเฮิรนเทสลาแม่งตกไปจีนแม่งก็รวยรวยรวยเข้าไป เพราะนั้นปัญหาจีนกับอเมริกาไม่มีหาเลยก็คือค้าขายสู้เขาไม่ได้ ก็เลยตั้งเงื่อนไขมาตั้งกำแพงขึ้นมากีดกันทางการค้าเขาเพราะเราทำมาหากินหาแดกสู้เขาไม่ได้ก็แค่นั้นนะเรื่องราวส่วนจีนก็บอกกูก็ไม่กลัวมึงเพราะกูก็รวย นะ มึงมีเกษตรกูก็มีคนกูก็มีเทคโนโลยีก็มี นะครับ AI ก็มี ทุกสิ่งทุกอย่างกูมีหมดเครื่องบินเรือรบเรือดำน้ำจีนมันเก่ง นะครับแล้วประเทศแม่งก็ใหญ่แล้วเป็นคอมมิวนิสต์ คือประเทศจีนประเทศใหญ่อยากทำอะไรก็ทำอยากจะพัฒนาอะไรก็ได้เพราะอะไรมันไม่มีฝ่ายค้านมันเป็นระบบเผด็จการนะครับ คล้ายๆเหมือนเกาหลีเหนือขายอะไรพวกนี้ แต่ว่าประเทศเขาผู้นำเขาเข้มแข็ง ประเทศเขาเจริญอยากทำอะไรก็ได้นะ นะครับผมไปมาเป็น10 ครั้ง เรื่องราวก็มีอย่างเงี้ยแม่งก็ทะเลาะกันไปสินค้าแม่งก็แพง นะครับใครจะค้าขายก็กูก็ต้องเอาตามกูทำว่างั้น นะ75 ประเทศรวมทั้งไทยด้วยเอเชียด้วยแอฟริกาด้วยยุโรปด้วย อย่างยุโรปอย่างแคนาดากับจีนเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นประเทศเขาใหญ่อย่างแคนาดาที่เมื่อวานนี้ผมเพิ่งเดินทางมาประเทศใหญ่กว่าอเมริกาอีกนะแคนาดา พลเมืองมี30 ล้านแคนาดา อเมริกามี300 ล้าน ห่างกันเป็น10 เท่า แคนาดาเขาบอกเขาไม่กลัวกูก็มีหมดความรู้ก็มีเทคโนโลยีก็มี AI ก็มีนะเกษตรก็มีคนก็มีกูก็ไม่กลัวมึงมึงขึ้นภาษีกูกูก็ขึ้นภาษีมึงเพราะพรมแดนมันติดกัน เพราะแคนาดาก็อยู่ทางด้านเหนือของอเมริกาติดกับนิวยอร์ก นะครับนะเมื่อวานนี้ไปมาแล้วประเทศเขาใหญ่โตมโหฬารรู้สึกว่าแนว เขตแดนตั้งเท่าไหร่ เป็นพันกิโลหรือเปล่าเนี่ยผมไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้วไกด์แม่งเล่าไปกูก็งงแล้วแก่แล้ว นะครับเนี่ยก็ประมาณนี้ แต่ประเทศไทยเนี่ยสิ่งที่เราเนี่ยควรจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องอเมริกาเนี่ยเพราะอะไรมันมีผลกระทบ บางคนดูข่าวแต่เรื่องนี้เนี่ย นักร้องไปแย่งเมียเข้าในรถอะไรเนี่ยคลิปเสียงเป็นของใครอะไรเงี้ยไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องแบบ เรื่องดราม่าเราก็ดูไว้เราชอบเพราะคนไทยชอบผมเองก็ต้องพูดนะบางทีไม่ดูแล้วมันไม่ได้ประโยชน์แต่ก็ต้องพูดเพราะไม่พูดว่ามีคนดูไม่มีคนดูก็ต้องพูดเรื่องนี้แต่เราต้องดูข่าวเศรษฐกิจด้วยว่าเนี่ย ถ้าเกิดประเทศเราส่งสินค้าไม่ได้เนี่ย คนก็ต้องว่างงานขายของไม่ได้แม่งก็เจ๊ง มันจะกลายว่าทุกวันนี้ในประเทศแม่งก็เจ๊งแล้วทุกวันนี้ขายของไม่ได้แต่รัฐบาลไม่พูดหรอกว่าคนในประเทศได้ลำบากรัฐบาลพูดแต่เรื่องดีไม่ต้องกังวลนะ อิงเตรียมไว้หมดแล้ว รับมือเรียบร้อยไม่ว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะแบบไหนอิงก็เตรียมรับมือไว้นะอิงก็พูดอยู่แค่นี้ นะไม่ต้องห่วงครับพวกเราจะไม่ลำบากเราจะอยู่กันอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะนี่อิงจะพูดนะนายกอิงนะ ไม่ต้องห่วงทุกคนไม่ลำบากอะดูอิงยังไม่ลำบากแล้วเพราะอิงมีอยู่ 13,000 ล้านแล้วอิงจะไปลำบากเงินอิงตื่นขึ้นมาก็อิงก็จะคิดว่าวันนี้จะใส่ชุดอะไร นะเสื้อจะเข้ากับกระโปรงหรือกางเกงไหม รองเท้าทำยังไงนะสร้อยมุกจะติดที่รองเท้าหรือเปล่าเพราะว่านายกอิงเนี่ยรวยจนแม่งไม่มีความทุกข์อะนะคือเป็นความโชคดีของ คุณหนูอิงเนี่ยแกโชคดีที่ได้พ่อทักษิณมาเนี่ยตื่นขึ้นมาเอาแม่ก็ยกหุ้นให้ 4-5 พันล้าน จ่ายตั๋ว PN ฉบับหนึ่งหนี้ยังไม่ถึงกำหนดภาษีก็ยังไม่ต้องเสียเพราะว่า ยังไม่ได้ชำระหนี้ตามตั๋ว PN ที่ปรึกษาด้านสรรพากรก็บอกท่านนายกยังไม่ต้องจ่ายภาษีนะมันไม่ใช่คือการเลี่ยงภาษีแต่มัน การบริหารภาษี บริหารแบบภาษีแบบไม่ต้องจ่ายภาษีก็ไม่ใช่การหนีภาษี นะครับแม่โอนลูกให้ลูกแม่โอนหุ้นให้ลูก 4,000 ล้าน นะครับนะก็ไม่ต้องเสียภาษีโดยทั่วไปนะถ้ามีการยกให้นะครับหุ้นกับลูกนะส่วนที่เกิน20 ล้านก็ต้องเสีย 5% อย่างคดีนี้ก็ต้องเสียประมาณ200 ล้านแต่ นะครับ คนที่รับให้คือนายกไม่ต้องจ่ายเพราะ ถูกตั้งคำถามว่าเป็นการซื้อขายหรือเปล่าถ้าซื้อขายก็ต้องดูว่าซื้อขายถ้าซื้อขายไม่กำไรก็ไม่ต้องมีใครเสียภาษีเพราะนั้นเท่ากับว่าแม่โอนลูกโอนหุ้นให้ลูก นะครับในราคาเท่าทุนหรือต่ำกว่าทุน มันก็คือการ เขาเรียกอะไรโอนยกให้ โดยไม่ต้องเสียภาษีก็ ไม่ต้องเสียภาษี200กว่าล้านกรมสรรพากรก็ไม่ได้ภาษีเพราะนั้นใครจะเอาบ้างเอาแบบนายกก็ได้นะ พอจะยกสมบัติให้ลูกนะก็เปลี่ยนเป็นเอาทำเป็นซื้อขายไป นะครับแล้วยังไม่ต้องจ่ายตังค์ ผมว่ากรมสรรพากรทั้งประเทศไทยก็คงเก็บภาษีการให้ไม่ได้เลย เก็บภาษีมรดกไม่ได้เลยอันนี้เป็นเรื่องความชาญฉลาดของ ความฉลาดของตระกูลชินวัตร แต่กรมสรรพากรก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยแม้แต่บาทควรจะได้สัก200 ล้านก็ไม่ได้ ก็เป็นที่มาของพรรคฝ่ายค้านพรรคประชาชนเขาก็เลยต้องไป อภิปราย ซักฟอกนายกคนเดียวว่าแบบนี้เป็นการเห็นแก่ตัวหรือเปล่าหรือเป็นการบริหารภาษีหรือเป็นการใช้ช่องว่างของภาษีเพราะต่อไปเนี่ย พอมันเป็นข่าวว่าเฮ้ยนายกทำแบบนี้ไว้ ต่อไปเหมือนผมเนี่ย ผมมีหุ้น100 ล้านผมยกให้ลูกชายผมมีลูกคนเดียว เพราะฉะนั้นส่วนที่เกิน20 ล้าน80 ล้านผมไม่ต้องจ่าย 5% กรมสรรพากรจัดเก็บภาษีไม่ได้นะครับพี่น้องครับใครจะทำบ้างก็ลองดูเพราะว่านายกก็ทำให้ดูแล้วว่าไม่ต้องจ่าย นะฮะพอวิโรจน์มาพูดในสภาผู้แทนราษฎร นายกก็เพิ่งลุกขึ้นมาว่าโอ้ผ่านมา7 ปี ยังไม่ได้จ่ายเงินค่าหุ้นให้แม่ 4,000 ล้านเลยเดี๋ยวปีหน้าจะไปจ่ายนะ <laughs> นะครับเราก็ฟังขำๆเราต้องทันคือ นะครับหลายๆคนเขาบอกว่าถ้าเรารวยแล้วมาเล่นการเมืองแล้วเราไม่โกงจริงไหมครับ เขาบอกรวยแล้วไม่โกง หลายๆคนที่มีแสนล้านหมื่นล้านมาเล่นการเมืองโอ้ยผมรวยแล้วผมไม่โกงหรอกจริงไหมครับไม่จริง ที่ผมพูดนี่ไม่ได้หมายถึงตระกูลไหนนะรวยแล้วไม่โกงไม่จริงครับเพราะว่าสมมุติว่าคุณมีแสนล้านคุณมี60,000 ล้านคุณมาตั้งพรรคการเมือง นะครับคุณไม่เคยเล่นการเมืองมาก่อนเลยคุณต้องใส่เงินเข้าไป 5,000 ล้านหรือหมื่นล้าน เพื่ออะไรซื้อตัวสสนะครับเพราะอยู่ดีๆคุณจะเอาไอ้พวกไอ้สสประเภทนกแลไม่มีใครรู้จักเลยแล้วก็ถือเข่งถือไหมาหาเสียงเนี่ยในประเทศไทยมีคนเดียวไอ้มี2 คน คนแรกคือพลตรีจำลองศรีเมืองอันนั้นไม่มีเงินเลยแต่นั้นเขาเป็นคนดีจริงๆ เวลาหาเสียงก็มีเข่ง มีไหมีอะไรก็ว่าไปมีอะไรเนี่ย นะ ฝาเข่งฝาไหอะไรอย่างนั้นน่ะเขาเป็นคนดีจริงๆพลตรีจำลองแต่ก็จบสิ้นไปแล้วคนต่อมาก็คือธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอันนี้ก็เหมือนกันไปสร้างพรรคอะไรอะพรรคก้าวไกลหรือพรรคอะไรอะผมจำไม่ได้แล้ว พรรคส้มขึ้นมาอันนี้กระแสของคนรุ่นใหม่ อันนี้ไม่ต้องใช้เงินเลย เพราะว่าคนรุ่นใหม่คนชั้นกลางนะครับรวมถึงผมเนี่ยคนแก่เลยเลือกพรรคส้ม เพราะอุดมการณ์ไม่มีการซื้อเสียงไม่ <coughs> แล้วก็เอาไอ้พวกโนเนมขึ้นมาหมดเลยแต่เป็นพวกนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหวติดคุกติดตารางโดนคดี112บ้างอะไรบ้างเนี่ยไอ้รักชนกเอ่ยใครตะใครเต็มไปหมดคนดังๆหัวหน้าม็อบอะไรเงี้ย เนี่ยไอ้พวกเนี้ยคือสามารถสร้างพรรคการเมืองโดยไม่ต้องใช้เงินแม้แต่บาทเดียว นะครับแต่ถ้าเป็นพรรคการเมืองที่ทั่วๆไปพวกนี้ต้องใช้เงินครับ ต้องใช้เงินครับเนี่ยในวันสงกรานต์ก็คุยสนุกสนานไปไม่มีหรอกมาทำอะไรฟรีต่างจังหวัดเนี่ยคุณไปดูเนี่ย พรรคการเมืองต้องอันดับแรกต้องหาเงินไปซื้อตัวสสมาคนไหนที่เป็นสสอยู่แล้วก็ซื้อมาก็มาอยู่ในสังกัดเรา แล้วก็จ่ายเงินเดือนไปเดือนละ200,000แต่ผมไม่บอกว่าพรรคไหนพี่น้องไปคิดเอาเท่าที่ผมทราบที่คุยกับพวกสสด้วยกันก็ซื้อมาเอามึงเอาไป30ไอคนนี้มึงมีโอกาสได้เยอะนะ มึงเอาไป50 นะครับพอซื้อมาเสร็จปุ๊บก็ต้องไปซื้อเสียงสสก็เป็นคนที่ ประชาชนเลือกอยู่แล้วก็ซื้อเสียงก็จ่ายเงินอีกหน่อยไม่ต้องจ่ายเยอะ นะก็จ่ายเฉพาะไอ้พวกที่ยังไม่เลือกเราก็ไปเน้นตรงนั้นก็มีกระแสส่วนหนึ่งกระสุนส่วนกระสุนก็คือเงินที่ต้องไปซื้อเสียงเพราะฉะนั้น ใครที่แม่งจะมาจัดตั้งรัฐบาลอย่างน้อยๆแม่งก็ต้องมีสัก 5,000 ล้าน นะครับต้องมีเงินน่ะ คือถ้าพอจ่ายไป 5,000 ล้านสมมุติว่าคุณมีอยู่ แสนล้าน คุณจ่ายไป 5,000 ล้านแล้วก็ไปเดี๋ยวก็ไปวิ่งเต้นซื้อขายอีกพอจัดการพรรคร่วมรัฐบาลก็ต้องต่อรองใครจะเป็นรัฐมนตรี สมมติหมดไปประมาณสัก10,000 ล้าน คุณมีแสนล้านคุณหมดไป 10% ลงทุนในการตั้งพรรคการเมืองแล้วคุณจะได้เป็นรัฐบาลเป็นนายก อาจจะเป็นเองหรือญาติพี่น้องมาเป็นก็แล้วแต่เนี่ย คุณเสียไป10,000 ล้านเดี๋ยวคุณมาเป็นนายกเป็นรัฐบาลคุณก็ต้องมาถอนทุน มีโครงการไหนใช่ไหมที่กูจะรับเงินใต้โต๊ะได้ นะครับกินหัวคิวแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการ นะหรือใครอยากจะมาเป็นรัฐมนตรีมึงเอาไป1,000 ล้านมึงเป็นรัฐมนตรีมึงเป็น500 ล้านกระทรวงสำคัญมึงเข้าแล้วไปโกงกินเอง นะครับเพราะฉะนั้น พอมันรวยมันก็ซื้อ เป็นธุรกิจการเมืองก็ลงทุนซื้อตัวสส แล้วก็ไปซื้อเสียงประชาชนบางส่วน เสร็จแล้วได้เป็นรัฐบาลมันก็มาถอนทุนอะไรที่มันเคยพูดกับประชาชนไว้แม่ก็ไม่ทำหรอก วันๆก็ใช้นโยบายประชานิยมแจกเงินบ้างแจกอะไรบ้างนะแจกเงินลดดอกเบี้ย นะอะไรอะไรตั้งแต่ที่เป็นประชานิยมเนี่ย นะครับนะมันก็จะไปทำพวกนี้ประชาชนก็ชอบมันเพราะคนส่วนใหญ่ก็เป็นคนยากจนเรื่องราวชีวิตก็ประมาณนี้ นะครับพอนานเข้าประเทศชาติก็ชิบหายเหมือนประเทศบางประเทศในอเมริกาใต้ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเดี๋ยวก็ไม่ให้ผมเข้าประเทศ ประเทศมีน้ำมันแต่แม่งก็เป็นไงเอาใจประชาชนทุกอย่างไอ้นี่ก็ฟรีไอ้นี่ก็ฟรีฟรีชิบหายสุดท้ายประเทศชิบหายใครต้องรับผิดชอบนักการเมืองรับผิดชอบมันมีแล้ว รักษาฟรี เงินไม่มีก็แจกเงินให้เป็นหนี้ก็ไม่ต้องใช้หรอกเดี๋ยวรัฐบาลซื้อหนี้มาเองแล้วคุณก็ไม่ต้องผ่อนหรอก นะเดี๋ยวก็เอามาแล้วการพนันอะไรต่างๆมานะทุกอย่างฟรีหมดเป็นหนี้ก็ไม่ต้องใช้พักหนี้ไว้พักพักพักสุดท้ายชิบหายนะเป็นหนี้ไม่ต้องใช้รัฐบาลมาใช้เองรัฐบาลจะเอาเงินที่ไหนมาใช้เพราะทุกวันอย่างประเทศเราเนี่ยคนเสียภาษีแม่งมีอยู่ 4-5 ล้านคนหนึ่งในนั้นก็มีพี่เดนี่แหละ เสียภาษีกู62แล้วยังต้องเสียภาษีอยู่ นะเดือนนึงก็หลายตังค์อยู่ พอมีรายได้เยอะแม่งก็เยอะ นะครับเสียแม่งทุกเดือน นะจะไปหลบไปเลี่ยงอะไรเราหนึ่งเป็นกรรมการบริษัทนะเป็นลูกจ้างบริษัทก็ต้องโดนหักหน้าที่จ่ายเสียภาษีรายเดือนภาษีเงินได้มันนิติบุคคลก็ต้องเสียนะไปเป็นที่ปรึกษา ไปทำอะไรเสียเงินหมดของผมไม่มีช่องทางในการหลีกเลี่ยงหาเลย เนี่ยสรรพากรแม่งก็จะเพ่งเล็งแต่คนพวกนี้คนดังๆเนี่ยไอ้คนพวกนักการเมืองขี้โกงเนี่ยสรรพากรไปดูแลไอ้พวกนั้นแม่งโกงจริงหลบเลี่ยงจริงของผมเนี่ยแบบก็ยื่นเสียภาษี แม่งก็จะมีคนจะเพ่งเล็งก็คิดว่าโอ้โหไอ้พวกนี้แม่งรวยคือคนไหนแม่งเสียแม่งก็เสียตายหาสรรพากรแม่งก็บี้อยู่นั่นน่ะ ก็ฝากพี่น้องสรรพากรไปดูไอ้พวกนักการเมืองข้าราชการขี้โกงไอ้พวกนายกอบจไอ้พวก อะไรพวกนี้ตัวดีเลย นะเงินเดือนเนี่ยนายกอบจแม่งไม่กี่ตังค์อะนะนายกเทศมนตรีนายกอบตเนี่ยนะฮะมันก็มีเงินทอนเงินอะไรต่างๆบางคนบางท่านเยอะแยะ แม่งก็ใส่ชื่อลูกชื่อเมียชื่อเพื่อนอะไรต่างเยอะแยะกิจการต่างๆที่มันคือเจ้าของแต่แม่งไม่มีชื่อเลยที่เขาเรียกว่านอมินีคือใช้ไอ้พวกหุ่นเชิดออกหน้าหมดอ่ะการเมืองสมัยนี้มันต้องเล่นเองหรอก มันก็มีลูกหลานออกเนี่ย ทักษิณก็ให้ลูกสาวเป็นนายกเนวินก็ให้ลูกชายเป็นสสเป็นเลขาธิการพรรคออกมาด่านโยบายรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยว่าไม่สนับสนุนคาสิโน เป็นตายยังไงก็ไม่ยกมือให้ลูกชายเนวินวันหน้าก็คือนายกรัฐมนตรีคล้ายๆแพทองธารนี่แหละ นะครับออกมาใส่เพื่อไทยเต็มที่เพราะอะไรฐานเสียงแม่งฐานเดียวกันคือภาคอีสาน สมัยหน้าเนี่ยนะภูมิใจไทยเขาไม่เว้นหรอกครับ พรรคเพื่อไทยนะครับเพราะพรรคเพื่อไทยทักษิณกลับมาก็แผ่อิทธิพลเนวินลูกน้องเก่าเขาไม่สนใจแล้วกูคือหุ้นส่วนมึงไม่ใช่ลูกจ้างมึง เพราะฉะนั้นลูกชายของเนวินเนี่ย กนกชัยหรืออะไรเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วอายุ34หรือเท่าไหร่เนี่ยวันข้างหน้าก็คือแพทองธารชินวัตรก็คือนายกคนต่อไปคอยดูเนี่ย คอยดูลูกเนวินก็คือนายก นะครับถึงแม้อนุทินหัวหน้าพรรคจะมาบอกว่ามันเป็นการผิดคิวไม่มีหาอะไรหรอก แม่งคิดดีแล้ว ให้ลูกชายแจ้งเกิดเลยเวลาอภิปรายก็บอกไปเลยกูเป็นใครลูกเนวิน ลูกนายเนวินเมียชื่ออะไรกูก็ไม่รู้ นะครับนะเวลาอภิปรายในสภาแม่งเหมือนกันแนะนำตัวผู้สมัครสสเลย